สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะอืม ก็มีข่าวอะไรมาว่า ลุงโดนซ้อมอยู่ที่เรือนจำจริงหรือเปล่านะครับเนาะมันมีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าอยู่ดูอยู่ในเพจหรืออะไรนะครับนะเอออยู่ในเพจอยู่ในอะไรนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะนะครับนะโดนซ้อมหรือเปล่านะครับเนาะได้เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายหรอกเนาะระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะครับ ก็จะมีกล้องมีอะไรเนาะก็ก็อยู่ในแดนแรกลงแรกแรกรับอะไรเนาะนะครับ เขาคงเอ่ออะไรนะ เขาคงวางตัวเป็นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอาตัวรอดได้อยู่เลยนะนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะครับอีโยก็ออกมาพูด นี่นะเรือนจำนครพนมมันโหดนะ เดี๋ยวมึงโดนแน่นะ เดี๋ยวมึงโดนแน่นะเออเดี๋ยวมึงโดนแน่เออเดี๋ยวมึงโดนส้นตีนเขาเดี๋ยวมึงโดนศาลแกล้งเขาแน่นะอืมถ้าคดีทำกับเด็กแบบนี้มึงไม่รอดนะเออเดี๋ยวเขาตีนให้มึงกินแน่นอนนะเออที่พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนจะเข้าไปเขาตรวจร่างกาย ตรวจร่างกายเรียบร้อยนะครับนะ เขาไม่ปล่อยให้ทำแบบนั้นหรอกผมว่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะครับเพราะอะไรครับมันมีกล้องมีอะไรเพราะเกิดเหตุเรื่องอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ่อของอะไรนะการผูกคออะไรของเอาใช้เอาอะไรใช้ผ้าขนหนูใช้อะไรนะผ้าเช็ดหน้าอะไรนะผูกคอกับลูกกรงนั่นนะนะเขายิ่งเพิ่มมาตรการเข้าไปอีกนะของอะไรก็ฝากเข้าไปไม่ได้นะเออมีแต่ฝากเงินเข้าบุ๊กเท่านั้นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะแล้วเขาตัดปัญหาเลยเลยไงครับ ที่จะซุกซ่อนยาเสพติดเข้ามากับอาหารแบบนี้ไง เขาก็เลยนะครับ ให้มีสหกรณ์หรือมีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับพี่น้องเออเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะคะ คนข้างในใช่เขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะ อืมใช่นะครับเขาก็มีกฎหมายคุ้มครองนั่นแหละนะเออไม่โดนหรอก อืมนะครับนะก็ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ เอฟ ซี นะอืมไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลหรอกนะในเรื่องนี้นะครับนะก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาเมื่อเช้านี้เนาะเอออะไรนะทนายคงแก้ไม่ตรงจุดบอกเออแก้ทางไม่ถูกเออจากยี่สิบเป็นยี่สิบหกไม่อยากจะพูด <laughs> ไว้ทั้งเสียเงินทั้งได้เข้าคุกพร้อมแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละนะนี่แหละครับนะนี่แหละครับนะ ไม่ใช่ว่าเขาอยากได้แต่เงินนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทนายดีๆทนายเก่งๆนะ เราต้องเข้าไปหาเขาอ่อนน้อมถ่อมตนกับเขา นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเราไปขอความช่วยเหลือคนเราไปถึงกันนะครับไปคุยกัน นะครับตัวต่อตัวใครจะไม่ช่วยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมใครจะไม่ช่วย กระเทินได้จ้างแล้วนะพี่น้อง เอฟ ซี อืมได้จ้างแล้วก็คนดีๆไง ทั้งบูและบุญไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะแล้วก็ปกปกป้องเราได้ใช่ไหมล่ะ เออเห็นไหมครับ ศาลชั้นต้นลงปั๊บเห็นไหมครับโดนกระหน่ำเละเลยทีนี้เห็นไหมล่ะออกมาปกป้องไม่ไม่แล้วแต่ เงียบไม่ต้องพูด <laughs> เออแล้วเขาต้องปกป้องเราได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ต้องปกป้องเราได้เป็นแบบนั้นนะ นะครับนะเออ ต้องปกป้องเราได้นะครับ เอฟ ซี นะ เราต้องเข้าหาเขา อืม โอ้ยพ่อกราบก็กราบพ่อนบก็นบเลยเนาะเจ้าของจีรอดแม่นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมไปคุยกับเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหัวได้ครับพี่น้องในนี่แหละนะ เออ อะไรป้าบอกต้องเอาตั้งแต่ ป้าบอกต้องเอาตั้งแต่เริ่มต้นอะไรนี่เอาอะไรครับตั้งแต่เริ่มต้น เอาอะไร เออสิไปรีเพย์ไหมคือเกมนี่บ่ <laughs> มันบ่ได้เด้อค่ะบ่คือเกมได้ เออสิไปรีรีเทไหมบ่ได้เด้อนะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ บ่สิไปเริ่มต้นใหม่บ่สิเฮ็ดศาลชั้นต้นใหม่บ่คือจะได้ไปรีใหม่บ่คือได้เริ่มใหม่ยังไง มันบ่ได้เด้อตอนนั้นเด้อ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันสิเป็นเรื่องสั้นได้บัดนี้นะ อ่ามันจะเป็นแบบนั้นได้ นะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะได้ง่ายเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะอืม นะครับ <coughs> ต้องคิดได้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอ่อต้องหาระดับหัวกะทิได้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าประวัติ ประวัติศาสตร์ไทยสวัสดีครับนะ อืมมันต้องเอาหาหัวกะทิได้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าอีเวนนั้นมันอยากดิ้นก็ให้มันดิ้นไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดิ้นยิ่งอะไรครับยิ่งเขามองไม่ดี ยิ่งเขาเกลียดอีก แทนที่จะอะไรครับแทนที่เขาจะสงสารมันเออเขาไม่ได้สงสารจังเม็ดเลยทีนี้ <laughs> มีแต่เขาสมน้ำหน้า เออนี่แหละครับแรงอาแค้นแรงแรงอาฆาต อ่าความอิจฉาริษยาความโกรธความเกลียด คือความไม่ปรงความไม่วางทีนี้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ อืม อ่ามันเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมมันเป็นแบบนี้ นะครับนะ อืมมันเป็นแบบนี้ไงครับพี่น้อง นะ อืม ยิ่งออกมาพูดกระแนะกระแหนเขาอีกนี่ทีนี้นะ แทนที่จะอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆ ไม่ค่ะ อืม ยิ่งออกมาพูด โอ้ยิ่งกลางยิ่งเก่งทีนี้นะ ว่าตัวเองเป็นผู้เสียเส้นตัวเองเป็นผู้เสียเอ็นล่ะทีนี้พี่น้องเอ้ย เห็นไหมล่ะทีนี้นะ เป็นยังไง นะครับ ยังไม่พอใจอีกบัดนี้ <laughs> สิ่งที่เขาโดนยังไม่พอใจอีกโอ้ยตาย นะครับนะ อืม ต้องแก้ที่เส้นผมว่ามาอยู่ในรถได้ยังไงนั่นแหละครับมันต้องแก้ถูกจุด ไม่ใช่ว่าไปแก้ตามหมาเดินตามหมามันไม่ใช่อันนี้คือตั้งโจทย์ให้เขา เออจะตามอะไรตามไม่ตามมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราจะไปยังไงมันก็ต้องไม่ได้เกี่ยวกับเรา นะเราแก้ตรงที่มันจะมัดเรานี่ นะ อืมมันจะไปตามหมาหรือตามคนก็ไม่รู้แล้วให้เขาสืบหาเองในเรื่องนั้นใช่ไหมล่ะ อืม นะครับนะ อืม ให้เขาหาให้เขาสืบเองนะครับแล้วจะตามอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ อืม จะตามอะไรหรือไม่ตามอะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ แล้วก็ต้องมาแก้เรื่องของเราไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหม อืม ช่างตั้มอยู่ไหนตัวนี้อยู่ที่ไร่นะครับอยู่ที่ไร่เนาะมาเลี้ยงควาย นะครับน้องก็จะเอาควายเข้าตอนค่ำๆนี่แหละให้มันกินหญ้าก่อนเล็มหญ้าก่อน นะครับอืม มันจะไปยังไงมันก็เรื่องของมันนะครับนี่เรื่องเส้นผมนี่ ก็หนึ่งเรื่องอะไรนี่ พยงพยานแวดล้อมนี่ ซักเข้าไปสินะครับถ้าปูพื้นมาไม่ดีแล้วมัน ปูทางมันไม่ดีแล้วมันยากทีนี้นะ เออมันยากที่จะแก้ไขแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยนะนี่ นะ เพอเพออันอันนี้อะไรครับเขาเพิ่มเข้าไปอีกในหกปีนี้นะไม่ธรรมดานะนี่ เจตนาเลยได้นี่ นะเออนะครับนะ เพิ่มเป็นเจตนานะนี่ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออมันเป็นแบบนั้นนะ อืม มันเป็นแบบนั้น